วันนี้ หลังเดินเล่นนัตโตะเสร็จแล้ว เอพอจะมีเวลา สองสาม ชั่วโมงค่ะ ก็เลยแวะมาขอพร ที่ศาลเจ้ามัตสึโอะไทชะ ศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงใกล้ๆบ้าน ก่อนเดินเข้าศาลเจ้า เราควรยืนโค้งที่หน้าเสาโทริอิหนึ่งครั้ง แล้วจึงเดินลอดเสา เพื่อเป็นการทำความเคารพต่อเทพเจ้า วัดและศาลเจ้าเป็นศาสนสถานทั้งคู่ แต่วัดเป็นของศาสนาพุทธ ส่วนศาลเจ้าเป็นของชินโต ศาลเจ้าจะเป็นที่สถิตของเทพเจ้า เมื่อมาถึงภายในบริเวณศาลเจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็ควรที่จะชำระ ล้างร่างกายหรือว่าล้างมือกันก่อนนะคะ แต่ช่วงนี้หลังจากมีสถานการณ์โควิด ทางวัดหรือว่าศาลเจ้าก็จะไม่มีกระบวยให้ตักน้ำเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพียงแค่ล้างมือก็ไม่ผิดอะไรค่ะ ท้องฟ้า ยังไม่เหมือนกันสักวัน ชีวิตคนเราก็เช่นกันนะคะ หลังจากเอล้างมือเสร็จ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเลย ทุกคนที่เคยมาญี่ปุ่น อาจจะเคยเห็นถังเหล้าจำนวนมากวางเรียงกันไว้ จะเป็นถังเหล้าของบริษัทที่ได้บริจาคให้กับศาลเจ้านะคะ เพื่อเตรียมไว้สำหรับ แจกเหล้าฟรีในงานเทศกาลของศาลเจ้านั่นเองค่ะ หลังจากล้างมือเรียบร้อย เราก็จะมาขอพรกันนะคะ ช่วงนี้ทุกศาลเจ้างดการเขย่าเชือกและสั่นกระดิ่งก่อน เพราะว่าสถานการณ์โควิด วิธีไหว้ศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะคะ ให้โยนเหรียญที่อยู่ด้านหน้าลงไปในกล่องค่ะ จากนั้นโค้งคำนับสองครั้ง ตบมือสองครั้ง พร้อมอธิษฐานค่ะ เมื่อเราขอพรเสร็จแล้วก็คำนับอีกหนึ่งครั้ง เป็นอันเสร็จการขอพรของศาลเจ้าค่ะ และคนญี่ปุ่นนิยมใช้เหรียญห้าเยนในการโยนนะคะ เพราะว่าไปพ้องเสียงกับคำว่าโกเอน ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาค่ะ บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แค่อยู่ได้แบบไม่ทุกข์ ก็สุขใจแล้ว วันนี้เอก็อวยพรให้ตัวเองเข้มแข็งและใจเย็นกับทุกๆวันในการเติบโตที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็มีความสุขมากๆอีกหนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาที่เอจะต้องกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เอมีนัดไปหาหมอกับทากะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมอจะว่ายังไงบ้าง หวังว่าคำอธิษฐานของเอจะเป็นจริงในสักวันนะคะ
どう開いてる？ワンマイ。
ไม่ได้พูด
一番。一番。うわあ、ไม่ใช่ไม่ต้องใจตัวเอง <laughs> はい。はい。
หมอให้เราพักผ่อนได้หนึ่งเดือนค่ะ อาจจะเริ่มอีกทีเดือนกันยาหรือว่าตุลา ช่วงนี้เอกับทากะก็จะดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจให้ดีที่สุดเลยค่ะ แต่ตอนนี้ทากะจะดูแลร่างกายโดยพาเอไปทานอาหารอร่อยๆ
いや
ที่ร้าน Royal Host ค่ะ
よっしゃ、着きました。あ、รถน้อย。これやん。ハロー北สิ
อืม น่าอร่อยมาก
กินไหมกินไหม
อยากกินเนี้ย อันนี้ก็ได้ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม แบบ
โอ้ช้าช้านะอืม はい、
お待たせいたしました。お願いいたします。
生ハムサラダ一つと、
イタリア産の生ハムサラダがお一つ、
あとケールサラダ一つと、
ケールサラダ一つ。
วันก่อนที่ไปหาพ่อแม่ทากะที่บ้านค่ะ แล้วก็พ่อกับแม่ทากะให้ตั๋วลดราคาที่ร้านนี้มานะ ก็เลยมีลดราคา หนึ่งพันห้าร้อย เยนค่ะ เย่ありがとうございます。はい。
ご注文いただいたもの。
ผักเคลสลัดครับ อืม
美味しい。
อืม
うん。
กรอบกรอบ
おー、美味しい。
อืม
うん。いただきます。うん。รสชาติなんか。これむっちゃ美味しいえじゃん。
อืม
กับหอมเนย
อืมแข็งแล้วร้อนอืมอร่อยมาก
そうดีไหมหวานไหม
อืม อืมอืมที่สั่งเพราะว่าอยากกินปูนี้ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
โดย
ขม
ขมเหรอ
อืมแต่ว่าอร่อย
เออ เอออร่อย
โอ้
うん。
お母さん
あ、大丈夫です。はい。
それでは残りがにせんななひゃくきゅうじゅうえんでございます。
はい。はい。
ทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบ แต่ว่าพ่อกับแม่ให้เราลดราคาเนอะก็เลยจ่ายแค่ สองพันเจ็ดร้อย เอง คุ้มมาก อร่อยด้วย
美味しかった。えいちゃん。
แต่ว่ากลับบ้านไม่ได้
เห็นไหมเห็นชัดไหม
<laughs> ปี
最悪や、もう、たまらい。見て、ほら。こんなんや、も
เรียก นิว นัตโตเดินเล่นไม่ได้เลยแหละนัตโตรอเลย
う。ほら。
เรนโบว์สองอันค่ะ
え、そん、お前、そんな。
เรนโบว์สองอันนะสวยมากอ๋ออยากถ่ายรูปเฮ้ยทุกคนเห็นเรนโบว์ไหม?